ชื่อต้องเตติดเทรนด์ X หลังเจ้าตัวออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับหนังสัปเหร่อล่าสุดทำรายได้ไปกว่า 700 ล้านบาทแล้ว เจ้าตัวเผยถึงรัฐบาลว่า ให้มา support จริงๆหน่อย ไม่ใช่แค่มาถ่ายรูป คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้ แค่มาถ่ายรูปแล้วบอกว่าหนังสัปเหร่อเป็น Soft Power อย่างตัวผมเองยังไม่รู้เลยว่า Soft Power คืออะไร จนมีผู้ใช้ X ท่านหนึ่งแชร์บทสัมภาษณ์พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ก่อนรัฐบาลเข้ามาให้ความสำคัญและสนับสนุน เรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วยให้หนังได้ไปต่างประเทศ จากการสนับสนุนของรัฐบาลและค่ายใหญ่ กลับมาบอกว่าหนังมันไม่จำเป็นให้รัฐบาลช่วย มันก็ไปของมันเองได้ ลักษณะของคุณต้องเตแถวบ้านผมเรียกว่าวัวลืมตีนครับ งานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบโต้กันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ